โอ้ดีใจมากๆครับ แล้วก็ภูมิใจมากๆด้วยครับ ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบตัวแทนประเทศไทย <laughs> ดีใจครับ ดีใจภูมิใจครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณ Prada ด้วยนะครับ ที่ไว้ใจแล้วก็เรียกว่าเลือกเราให้เป็นให้เป็นตัวแทนครับผม ดีใจแทนแบรนด์ด้วยแหละที่แบบว่าแบรนด์สามารถสร้างมูลค่าได้มากขนาดนี้ครับผมแล้วก็จริง ๆ คือมีหลายศิลปินอย่างที่ผมเคยบอกจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ตัวผมหรอกอาจจะหลาย ๆ คนช่วยๆกันด้วยทำให้ทำให้มูลค่าของมันเพิ่มขึ้นครับผมตอนที่ไปครั้งแรกเรายังไม่ได้รู้สึกว่าแบบกดดันมากขนาดนั้นนะแต่ว่าพอไปพอไปรอบสองเราเรารู้สึกเหมือนเราไปในฐานะ บี เอ เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นครับอืมการเตรียมตัวก็มีการเตรียมเสื้อผ้าเตรียมกางเกงไปเยอะพอสมควรครับผมเพราะว่าเราจะไปถ่ายรูปเยอะ
ได้ได้ได้เป็นคอลเลกชันกลับมา
<laughs> คือได้จริงๆคือแทบผมแทบจะใส่เกือบทุกทุกลุคแล้วอะของของเออขอใช่ในในคอลเลกชันนะทุกลุคของในคอลเลกชันนั้นก็คือเพราะว่าเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับ Prada เยอะมากๆครับผมเรามีภาพในหัวแล้ว เพราะว่าเราไปเป็นครั้งที่สองครับคือตอนครั้งที่สองเนี่ยยังยังรู้สึกว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องปฏิบัติต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนไปครั้งแรกคือแบบ blank เลย no เลยว่าแบบว่าเฮ้ยลงจากรถแล้วเดินไปไหนยังไงต่อแล้วดูโชว์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอไปครั้งที่สองเหมือนเราเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นเริ่มเริ่มไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ตื่นตื่นตัวเท่าครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยครับคือยังรู้สึกว่าถ้าเกิดมีโอกาสที่แบบสามารถอยู่อยู่กับเขาได้มากขึ้นเนี้ยเราก็อยากจะทำนะครับแต่ว่าเรื่องเวลามันแบบมันต้องไปทำนู่นนี่นั่นต่อตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เห็นวินก็เดินไป
ใช่ใช่ครับใช่คือตอน
ตอนนั้นเขาคุยคุยอะไรกับเรา
ตอนนั้นได้ยินแต่เสียงกรี๊ดเลยครับ <laughs> เพราะว่าคุยก็ไม่ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยิน แต่ว่าคือจริง ๆ ตอนนั้นเป็นจังหวะที่เขาจะแบบจะเปิดประตูให้เราแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปเจอพวกเขาก่อนขอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเดินเดินไปเจออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่นานมาก เพราะว่ามีคิวจะต้องมารับต่อไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามีของให้ด้วยนี่ใช่ไหมมีของของมาให้เราด้วยป่ะเออเห็น
ไม่มีมีแต่โยนตุ๊กตามาแล้วผมไม่ <laughs> ผมไม่ได้รับ
เขาเรียกว่าให้
<laughs> ผมก็เลยงงว่าให้ผมหรืออะไรหรือจะปาใส่ผมหรือยังไง ไม่ไม่เราเล่นครับเราเล่นก็คือไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีเตรียมของขวัญไปด้วยครับผม
อืมของขวัญคืออะไรยังไงคะ
<laughs> ของขวัญก็คือ J เจ ดี ไทยเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันเป็น เจ ดี ที่มีเทียนหอมอยู่ข้างในครับผมคือตื่นเต้นมากในจังหวะที่คุณมิวเชียเขาลากผมไปเปิดกล่องของขวัญเพราะว่าไม่คิดเลยครับไม่เคยคิดเลยไม่คิดว่าเขาจะเปิดเลยคือปกติจากที่ผ่านมาอะไรเงี้ยพี่ๆที่ Prada ก็บอกว่าเขาไม่เคยเขาไม่เคยเปิดให้ใครมาแบบตั้งแต่เขาทำงานมาเลยคือแบบเขารับแล้วเขาก็รับเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าของผมคือรับเสร็จแล้วก็เรียกผมไปเปิดให้เขาดูอะไรเงี้ยเราก็โลกทุกอย่างเรางงไปหมดเลยตื่นเต้นไปหมดเลยครับเรารู้สึกว่าเขาน่าจะมีทุกอย่างแล้วนะคือเลือกของขวัญให้เขาเนี่ยผมว่ายากเหมือนกันนะครับทุกคนคือ ไม่รู้จะซื้ออะไรเขาน่าจะมีทุกอย่างเพียบพร้อมมากทุกอย่างอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเรา represent ความเป็นไทยด้วยกันนะเอ่อ product อะไรที่สามารถบ่งบอกความเป็นไทยได้อะไรเงี้ยครับก็เลยเลือกเลือกของขวัญนี้ครับแล้วแล้วมันแล้วคือมันสวยด้วยแล้วมันแบบมันมีกิมมิคที่มันมีเทียนได้มันมีเทียนหลายกลิ่นหลายรสให้แบบวางเข้าไปได้อะไรเงี้ยครับ ถามครับถามผมก็บอกว่าเป็นเทียนหอมที่แบบสามารถจุดได้อะไรเงี้ยครับเราตื่นเต้นมากแล้วเราแบบโลกไปหมดเลยเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะไรยังไงเลยอะไรเงี้ยเพราะเราตื่นเต้นมากๆครับแต่ว่าก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีครับแล้วก็ดีใจครับที่เขาเขาชอบชอบของขวัญเราขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับขอบคุณแฟนๆที่อยู่ที่อิตาลีด้วยครับผมก็คอย support วินตลอดเลยก็มีมีไปรับด้วยที่สนามบินอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนครับ